ราคาข้าวและมันสำปะหลังปี หกหก ขยับขึ้น รับแรงหนุนด้านอุปทาน จีนเปิดประเทศ คาดการราคาสินค้าเกษตรหลักเฉลี่ยในประเทศของไทย ปี หกหก ข้าว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ตามความต้องการการเพิ่มขึ้นจากประเทศจีน เปิดประเทศเพื่อความมั่นคงทางอาหาร สต็อกข้าวโลกลดลง อินเดียเวียดนามอาจส่งออกลดลง ราคาที่สูงขึ้นอีกอย่างหนึ่ง คือมันสำปะหลัง ราคายันอยู่ที่ สาม บาทต่อกิโลกรัม จีนมีสต็อกข้าวโพด สินค้าทดแทนมันสำปะหลังลดลง จีนผลิตมันสำปะหลังไม่เพียงพอต่อความต้องการเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์และอาหารสัตว์ ส่วนยางพารายันอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม โลกเผชิญภาวะอุปทานยางส่วนเกิน ผลผลิตไทยอินโดนีเซีย เวียดนามเพิ่มขึ้น แรงกดดันจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ลดลงจากปีก่อน ปาล์มน้ำมันยันอยู่ที่ ห้าจุดสี่ บาทต่อกิโล ราคาน้ำมันปาล์มโลกลดลงจากอุปทานที่เพิ่มขึ้น ปัญหาการขาดแคลนแรงงานเก็บเกี่ยวผลผลิตปาล์มคลี่คลาย ดันสต็อกน้ำมันปาล์มโลกพุ่งสูง ส่วนอ้อยน้ำตาล ราคาน้ำตาลโลกอาจลดลงตามผลผลิตของบราซิลที่เพิ่มขึ้น อ้อยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อตัน ผลผลิตอินเดียจากการที่มีภัยแล้งทำให้อินเดียมีการผลผลิตที่ลดลง และจีนเปิดประเทศจึงทำให้ราคาลดลงไม่มาก ศูนย์วิจัยเกษตรของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับแรงหนุนจากประเทศจีน เปิดประเทศ ดันความต้องการและช่วยพยุงราคาได้ระดับหนึ่ง ชดเชยแรงฉุนด้านราคาความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกชะลอตัว โดยมีกลุ่มที่ราคาปรับขึ้นและปรับลงตามแนวโน้มของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เกษตรโลก สินค้าเกษตรที่น่ามีราคาปรับขึ้นจากปีก่อนคือ ข้าวและมันสำปะหลัง โดยอุปสงค์จากที่จีนเปิดประเทศฟู้ดน่าจะดันราคาข้าวเฉลี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน หรือเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และดันราคามันสำปะหลังเฉลี่ยอยู่ที่ สาม บาทต่อกิโลกรัม หรือเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สินค้าเกษตรที่อาจมีราคาลดลงจากปีก่อน แต่ยังอยู่ในระดับสูงจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอยู่ในระดับสูง รวมถึงสินค้าเกษตร กลุ่มนี้เป็นพืชที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรม และเป็นพืชน้ำมันเพื่อนำไปผลิตพลังงาน จึงอาจได้รับแรงฉุนด้านราคาจากผลผลิตและการกระทบของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว และราคาน้ำมันที่มีความผันผวนในทิศทางที่ปรับลดลง คือยางพารา ปาล์มน้ำมัน และอ้อย โดยคาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคายางพาราเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หรือลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันปาล์มเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสี่ บาทต่อกิโล หรือลดลง สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และราคาอ้อยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อตัน หรือลดลง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ราคาสินค้าเกษตรส่วนใหญ่ที่ยังอยู่ในระดับสูง และความไม่แน่นอนด้านอุปทาน เช่น ปริมาณสต็อกธัญพืชโลกยังอยู่ในระดับต่ำ สภาพภูมิอากาศแปรปรวน ประเด็นด้านภูมิศาสตร์ มาตรการการกำจัดส่งออก โดยหลายประเทศโรคระบาดในพืช และต้นทุนการผลิตที่ผันผวนสูง ตลอดจนการรับมือของประเด็นความยั่งยืนที่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น โดยเฉพาะในตลาดคู่กลุ่มการค้า ในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ล้วนอาจกระทบต่อเศรษฐกิจปลายน้ำที่ทำให้พืชเกษตรเป็นวัตถุดิบให้เผชิญความท้าทายทำให้ธุรกิจจำเป็นต้องวางแผนบริหารจัดการด้านทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นแล้วนะครับราคาที่นะครับสูงขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือข้าวและมันสำปะหลังสำหรับท่านใดที่ปลูกข้าวและมันสำปะหลังเตรียมตัวเฮได้เลยนะครับสำหรับในปีนี้ราคาอาจจะดีนะครับได้แน่นอนนะครับโดยยันอยู่ที่ราคาข้าวนะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันนะครับและราคานะครับอ่าและราคามันสำปะหลังนะครับยันอยู่ที่ สาม บาทต่อกิโลกรัมนะครับนั่นก็คือเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลังนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วนะครับที่อยากจะมีนะครับในส่วนของที่ไปบำรุงต้นมันสำปะหลังให้เร่งการเจริญเติบโตก็ขอแนะนำนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที นะครับที่ใช้ในการบำรุงต้นมันสำปะหลังนะครับและก็นาข้าวนะที่ฮิตฮอตนะครับในช่วงนี้นะครับหนึ่งซองนะฮะเพียงหกร้อยบาทนะครับใช้ได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่นะครับและก็อะมิโนแบ็กนะครับอะมิโนแบ็กขวดเล็กนะฮะหนึ่งขวดนะฮะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับอยู่ที่นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับและก็นะครับอะมิโนแบ็กขวดใหญ่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับและก็นะครับโปรโมชั่น โฟร์ ที นะฮะหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับสามซองเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งกล่องสิบซองนะครับเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ G-P Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้าถ้ามีข่าวสารอย่างไรนะครับจะนำมานะครับนำเสนอให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรของเราได้รับทราบนะครับโดยทันทีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ